สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอัปเดต TOP10 วงเกิร์ลกรุ๊ป K-POP ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดประจำเดือนพฤศจิกายน 2023 เช่นเคยค่ะ เป็นการจัดอันดับจากข้อมูล Big Data ของ The Korea Business Research Institute ที่ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องรวมถึงในปี 2023 ค่ะ โดยล่าสุดในวันที่ 17 พฤศจิกายน 2023 ก็ได้เผยรายชื่อออกมาให้แฟนๆ ได้อัปเดตกันแล้ว ในหมวดของวงเกิร์ลกรุ๊ป K-POP ที่ได้รวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับวงเกิร์ลกรุ๊ป K-POP ตั้งแต่วันที่ 12 ตุลาคม 2023 จนถึงวันที่ 12 พฤศจิกายน 2023 รวมทั้งหมด 53,579,831 รายการ ซึ่งเพิ่มขึ้น 8.04% จากการจัดอันดับของหมวดนี้เมื่อเดือนที่แล้ว ส่วนวงไหนจะได้รับความนิยมมากที่สุดไม่รอช้ามาดูกันเลยค่ะ เริ่มที่อันดับ 10 Girls' Generation อันดับที่ 9 Red Velvet อันดับที่ 8 aespa อันดับที่ 7 Oh My Girl อันดับที่ 6 LE SSERAFIM อันดับที่ 4 BLACKPINK ได้ 3,948,959 คะแนน อันดับ 3 (G)I-DLE ได้ 3,999,299 คะแนน อันดับที่ 2 IVE ได้ 4,631,502 คะแนน อันดับที่ 1 NewJeans ได้ 4,731,348 คะแนน และนี่ค่ะก็เป็น 10 อันดับวงเกิร์ลกรุ๊ป K-POP ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดประจำเดือนพฤศจิกายน 2023 แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนใครมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตสาระดีๆ ได้ที่ช่อง Pakdang ค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง Pakdang กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ